ก็สำหรับป้ายที่เห็นอยู่นี่นะครับก็เป็นป้ายสัญลักษณ์ในการแจ้งให้รู้ว่าพื้นที่นะครับที่ถ้าเห็นป้ายแบบนี้นะครับพื้นที่ที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยนะครับถ้าใครพบเห็นประชาชนหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ไม่ว่าจะเป็นทหารพรานหรือ ทหารหลักนะครับที่เข้ามาทำงานในพื้นที่เนี่ยถ้าเห็นป้ายตรงนี้ก็ให้รู้ว่าพื้นที่ทางด้านหลังของป้ายเนี่ยจะเป็นสนามทุ่นระเบิดเป็นพื้นที่อันตรายเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการจะเข้าไปใช้พื้นที่นั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นป้ายตรงนี้ก็ให้เพิ่มความระมัดระวังในการที่จะเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆ
หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือร่วมกับกองร้อยฐานพรานนาวิกโยธิน 10536 บ้านชำราก ติดป้ายแจ้งเตือนภัยอันตรายจากทุ่นระเบิดครับ วันที่ 7 มิถุนายน 2558 เวลา 7 นาฬิกา หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือ ลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจ ติดป้ายแจ้งเตือนอันตรายจากทุ่นระเบิดในพื้นที่เสี่ยงภัย บนยอดเขาจุดชมวิว และอนุสรณ์สถานยุทธการบ้านชำราก ร่วมกับทหารพรานกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธิน 536 บ้านชำราก พันจ่าเอกสุรชัยบุญเจริญ เจ้าหน้าที่แจ้งเตือนให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายจากทุ่นระเบิด หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือ กล่าวถึงภารกิจในครั้งนี้ว่า ทางหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดร่วมกับกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธิน 536 บ้านชำราก ดำเนินการติดป้ายแจ้งเตือนอันตรายจากทุ่นระเบิด ที่มีระเบิดหลงเหลือจากครั้งสงครามยุทธการบ้านชำราก เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายจากวัตถุระเบิดในสนามทุ่นระเบิดที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือ ยังคงเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิด ตลอดตามแนวชายแดนของจังหวัดตราดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณที่ยังคงมีทุ่นระเบิดอยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้น หากประชาชนพบเจอทุ่นระเบิดอย่าเข้าใกล้ เนื่องจากอาจก่อให้เกิดอันตราย แต่ขอให้แจ้งไปยังหน่วยทหารในพื้นที่ หรือหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือ เพื่อเข้าดำเนินการเก็บกู้และทำลายต่อไป
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็กำลังพลในชุดแจ้งเตือนนะครับก็ได้ขึ้นมา ทำการ ติดป้ายสัญลักษณ์นะครับในการแจ้งเตือนภัยอันตรายจากทุ่นระเบิดนะครับเพื่อให้ ผู้ที่มีกิจกรรมในพื้นที่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับที่บน เนินที่เรียกกันว่าตรงนี้เป็นอนุสรณ์สถาน ของอนุสรณ์สถาน บ้านชำรากนะฮะก็พื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมี สนามทุ่นระเบิดตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากนะในบริเวณพื้นที่รอบๆเนี่ยนะของอนุสรณ์สถานตรงนี้ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการมาติดป้ายแจ้งเตือนไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะ นำชุดในการเข้ามาตรวจค้นและเก็บกู้ วัตถุระเบิดทุ่นระเบิดและสัมภาวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดที่ยังมีตกค้างอยู่จำนวนมากในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อเอาออกไปทำลาย เพื่อให้ได้พื้นที่ที่ปลอดภัย เพื่อเอาไว้ใช้ในการที่จะพัฒนาในเรื่องของเป็นการท่องเที่ยวนะครับของพื้นที่ตำบลชำรากตรงนี้นะฮะซึ่งก็จะส่งผลให้การพัฒนาพื้นที่ในด้านของเศรษฐกิจนั้นดีขึ้นนะครับ
ด้านอาสาสมัครฐานพรานวิมลสายเขียว ฐานพรานสังกัดร้อยฐานพันนาวิกโยธิน536บ้านชำราก เล่าให้ฟังว่า ภารกิจลาดตระเวนมีอันตรายรอบด้านจากวัตถุระเบิด ที่ยังมีหลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก การลาดตระเวนจึงต้องใช้เส้นทางเดิมเพื่อความปลอดภัยของกำลังพล วัตถุระเบิดที่พบเจอมีทั้งระเบิดดักรถถังและแบบสังหารบุคคล จึงฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังภัยอันตรายจากทุ่นระเบิด และสารพวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดครับ เจอวัตถุระเบิด บ่อยครั้งไหมครับ
ครับเจอบ่อยไหมครับ
ส่วนมากเป็นชนิดไหนครับ
เป็นไอ้สลับกวนอินครับ สลับแป้ง และลูกปลสนะครับ
เรา ภารกิจในการลาดตระเวนเนี่ยมีความเสี่ยงไหมครับ
เสี่ยงครับถ้าออกนอกเส้นทางเสี่ยง ตอนนี้ไอ้นวทเขาเจาะเส้นทางเราก็ทำตามครับ เดินตาม
ฝากถึงพี่น้องประชาชนหน่อยว่าให้ระมัดระวังในเรื่องนี้
ก็ เดินตามเส้นทางนะครับถ้าออกนอกเส้นทางก็เสี่ยงอันตรายครับ